Get your highlight reels rolling. Number 23 is in the house. Oh, a spectacular move by Michael Jordan. Oh, God, an unbelievable move! He put it in and it counts! You thought he saw all his hang times? Uh-uh, there was a new one. Michael Jordan, how high can you get up?
ไมเคิล จอร์แดน กับรถไฮเปอร์คาร์ไฟฟ้ารุ่นพิเศษ Pininfarina Battista Targa America ที่มีเพียงคันเดียวในโลก และไม่มีการผลิตซ้ำอีก Automobili Pininfarina ได้เผยโฉมรถยนต์รุ่นพิเศษที่มีพื้นฐานมาจาก Battista โดย Pininfarina Battista Targa America เป็นไฮเปอร์คาร์ไฟฟ้ารุ่นพิเศษ ที่มีตัวถังเปิดประทุน พร้อมรายละเอียดภายในและภายนอกที่เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งทั้งหมดสามารถปรับแต่งตามความต้องการของเจ้าของรถได้ไฮเปอร์คาร์รุ่นพิเศษรุ่นนี้ได้รับมอบหมายให้สร้างระหว่างงาน Monterey Car Week 2023 และ 1 ปีต่อมารถยนต์รุ่นนี้ก็ได้ถูกส่งมอบให้กับเจ้าของในสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นนักสะสมรถที่มีชื่อเสียง และเป็นเจ้าของบาติสต้าอยู่แล้ว ซึ่งภายหลังค่ะ Automobili Pininfarina ได้กล่าวว่าเป็นของนักบาสเกตบอลชื่อดังอย่างไมเคิล จอร์แดนโดยรถรุ่นพิเศษรุ่นนี้มีองค์ประกอบหลายอย่างที่เป็นส่วนตัวของลูกค้า ซึ่งอ้างอิงถึงชีวิตและความสำเร็จของลูกค้า ทำให้รถรุ่นนี้มีความพิเศษยิ่งขึ้นสำหรับพวกเขา ความแตกต่างหลักเมื่อเทียบกับ Pininfarina Battista รุ่นมาตรฐานนั่นก็คือ การไม่มีหลังคาและส่วนท้ายที่ออกแบบใหม่เล็กน้อย พร้อมสีภายนอกที่ผสมผสานสีเงิน Argento Liquido Gloss เข้ากับสีน้ำเงิน Iconica Blue Gloss ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Ferrari Testarossa Spider รุ่นปี 1986 ที่ออกแบบพิเศษโดย Gianni Agnelli ส่วนลายเส้นสีน้ำเงิน Iconica Blue Gloss ภายใต้สปอยเลอร์หลังนั้น ได้รับการ paint ด้วยมือโดยช่างฝีมือ และอีกหนึ่งสัมผัสพิเศษนั่นก็คือล้ออัลลอยขัดเงา พร้อมฝาครอบตรงกลางอลูมิเนียมอโนไดซ์สีดำ และดีไซน์ก้าน 5 ก้านที่ชวนให้นึกถึง Ferrari โดยภายในห้องโดยสารที่เปิดโล่งนั้น มีเบาะหนังสีแทนอ่อน ซึ่งตัดกับหนังสีดำบนแผงคอนโซลหน้าและพวงมาลัย พนักพิงศีรษะมีโลโก้ F แบบนูน ในขณะที่แผ่นโลหะอันเป็นเอกลักษณ์จะถูกติดอยู่ระหว่างเบาะนั่ง และ Automobili Pininfarina ยังเพิ่มชุดกระเป๋าเดินทางที่สั่งทำพิเศษ ซึ่งเข้ากับเบาะภายในห้องโดยสาร และนูนขึ้นเป็นภาพเงาของบาติสต้าทากาอเมริกา จุดเด่นที่สุดภายในห้องโดยสารนั่นก็คือ ที่ใส่ซิการ์และกล่อง humidor ที่สั่งทำพิเศษสำหรับลูกค้า โดยกล่องอลูมิเนียมและกระจกที่สั่งทำพิเศษนี้ สามารถใส่ซิการ์ได้สูงสุดถึง 3 มวน โดยมีไฟส่องสว่างที่ตรงกับสีของโหมดการขับขี่ที่เลือก เดฟ อเมนติเออร์ ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายออกแบบของ Automobili Pininfarina อธิบายว่า Battista Targa America เป็นรถยนต์รุ่นพิเศษคันแรกของบริษัทที่ผลิตขึ้นเพียงคันเดียว และเสริมว่ารถยนต์รุ่นนี้จะคงอยู่เป็นรถยนต์รุ่นพิเศษที่ไม่มีใครเหมือน และจะไม่มีวันผลิตซ้ำ นอกจากหลังคาที่ออกแบบใหม่แล้ว Automobili Pininfarina ยังออกแบบตัวถังโมโนคอกแบบคาร์บอนไฟเบอร์ใหม่ เพื่อให้เข้ากับรูปแบบตัวถังใหม่ และแอนเดีย เครสปี ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิคของ Automobili Pininfarina กล่าวว่า ความท้าทายคือการส่งมอบประสิทธิภาพระดับ Battista โดยไม่ต้องมีหลังคาแบบแข็ง ซึ่งสามารถทำได้ด้วยโซลูชันที่สร้างสรรค์และไม่เหมือนใคร Pininfarina Battista Targa America ใช้ระบบส่งกำลังไฟฟ้าจาก Rimac ร่วมกับไฮเปอร์คาร์อย่าง Battista และ B25 Barchetta รุ่นทั่วไป ที่มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า 4 ตัว เพื่อมอบกำลังรวม 1,900 แรงม้า และแรงบิด 2,340 นิวตันเมตร ในขณะที่แบตเตอรี่มีความจุ 120 กิโลวัตต์ชั่วโมง และตามข้อมูลของ Pininfarina จะสามารถเร่งความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ในเวลาน้อยกว่า 2 วินาที และความเร็วสูงสุดเกิน 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งราคาค่าตัวของ Pininfarina Battista Targa America ที่ไมเคิล จอร์แดนเป็นเจ้าของนั้น มีมูลค่าสูงถึง 2,200,000 ดอลลาร์ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ราวๆ 79 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งราคานี้เป็นราคาที่ยังไม่รวมภาษีนำเข้าในบ้านเรา แค่คิดก็เหงื่อตกแล้วล่ะค่ะ ถ้ายังจำกันได้ก่อนหน้านี้ ไมเคิล จอร์แดนก็เพิ่งถอยรถคันใหม่ Hennessey Venom F5 ไฮเปอร์คาร์สมรรถนะสูงเข้ากรุไปอีกหนึ่งคัน และคันนี้ก็ผลิตขึ้นมาเพื่อเขาโดยเฉพาะเหมือนกันค่ะ